เมย์ เมย์ไม่สบายเหรอครับมีไข้หรือเปล่า
อืมรู้สึกปวดหัวนิดหน่อยอะพี่
อ่ะ งั้นเอางี้เดี๋ยวเมย์ไปนอนพักที่โซฟาก่อนเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวพี่จัดการเองนะไป
เดี๋ยวพี่ไหวเหรอ
อืมสบายมากไปเลย
อ๋อก็ได้
ค่อยๆนะ เอ๊ะ จะได้อุ่นๆนะ
เออพี่มั่นใจใช่ไหมว่าพี่ไหวอะ
พี่ไหวอยู่แล้วครับอีกอย่างนะ พี่จะให้แฟนพี่ที่กำลังไม่สบายเนี่ยมาดูแลพี่ได้ยังไง ให้พี่ได้ดูแลเมย์นะครับ
ขอบคุณนะคะ
จ้ะ อ่ะ เมย์เมย์จ๋าเมย์เมนูผัดถั่วแขกอะถ้าผัดสำหรับสองคนต้องใช้กระทะใหญ่หรือกระทะเล็กอะมันต้องใช้อันไหนอะ
โอ้ยพี่ใช้อันไหนก็ได้มันก็ผัดได้เหมือนกันหมดนั่นแหละ
อ๋อโอเค เมย์เมย์จ๋าเมย์แล้วตอนผัดนี่ควรใช้ตะหลิวแบบไม้หรือว่าแบบเหล็กอะมันจะทำให้กับกระทะเสียไหม
อ๋อแบบไม้ค่ะ
แบบไม้นะโอเคน่าจะไม่มีผลกระทบอะไร เมย์เมย์แล้วเครื่องปรุงเนี่ยพี่ควรใช้เป็นซีอิ๊วหรือว่าเป็นน้ำปลาดีแบบไหนมันเข้ากว่ากันนะถั่วแขก
ซีอิ๊วขาวค่ะน้ำปลากลิ่นฉุนเนาะ
อ๋อ ซีอิ๊วขาวโอเคสบายมากง่ายๆเมนูง่ายๆทำไม่ยากเลยนะเนี่ยแล้วพี่ควรใส่พริกไทยดำหรือว่าพริกไทยป่นดีแบบไหนกลิ่นมันฉุนหรือไม่ฉุนต้องใช้แบบไหน
พี่ชอบแบบไหนพี่ใส่เลยได้หมดละ
ได้หมดเลยเหรอ
อืม
อ๋อแล้วพี่ต้อง
โอ้ยพอ พอแล้ว เอานี่เดี๋ยวทำเองที่นั่งเลย
ผิดอะไรเนี่ย โอ้ย อ๋อเมย์ กี่โมงแล้วเนี่ยเมย์
ตี 5
ตี 5อ้าว ทำไมเมย์ตื่นเช้าจังอะนี่ยังไม่ถึงเวลาตื่นเลยนะ
หนูยังไม่นอนตั้งแต่เมื่อคืน
เอ้าทำไมไม่นอนล่ะเมย์นอนไม่หลับเหรอ
นี่พี่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าพี่ทำอะไรลงไปอ่ะ
พี่ทำอะไรอ่ะเมื่อคืนพี่ก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลยนะ
ใช่เมื่อวานพี่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรอกแต่แล้วทะเลาะกันไงแล้วจู่ๆพี่ก็หลับทิ้งหนูไปเลยอ่ะ
โอ้ยพี่ง่วงมากเลยอะพรุ่งนี้พี่ต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานอ่ะโอ้ยง่วง
ไอ้พี่ไปไหนอ่ะพี่กลับมาเคลียร์กับหนูเดี๋ยวนี้เลยนะ พี่จะหนีไปนอนได้ไงอ่ะออกมา